ครับพี่น้องหลังจากงานพิธีเนาะผมก็เลยพาพี่น้องมาเมืองพ่อจำชวการเฮ็ดขันน้ำมนต์อันใหญ่ที่อยู่ลานพิธีบวงสรวงนี่แหละครับผม ว่าจะได้ ตัวเลขตัวโชคตัวมานมาเนาะพี่น้องครับผม แล้วก็พ่อจำชวการก็ได้ ทำพิธีแล้วก็ ลงพระคาถาครับพี่น้องเรียนเชิญทุกท่านติดตาม น้ำตาเทียนไปพร้อมๆกันครับผม
ได้มาตัวเดียว
เจ็ดตัวบอกไง เด็กใกล้ไปใกล้มาได้ห้าสิบเองเด็ก
อืมเนี่ยมันจะเว้นมาตัวเบลอเลย นั่น นั่นเป็นเจ็ดเป็นเก้าเป็นเจ็ด
เก้ากับหกแล้วไป
อืม
จ้าสามตัวตรงเป๊ะนะคะ
โอ้โหเอาเด็กทุบหมดมั้งเนาะ
อะไร
มันหายก่อนเดี๋ยว
เขามาเอาในเต็นท์มันเขาว่าหมดแม่
ใจใจ
เออใจ
ใจ
เออพอฟังนี่ฟังที่สองไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่าขี้ดื้อ สุดเร็วผมมึงเหนื่อยแล้วเป็นอะไรมา เปียกมึงซื้อนะแก
แม่
ลูกเดียวรู้เรื่อง
มาเบิ้งมานี่นะปูมาเรียก ปู มาเบิ้ง
พอละ
มา ไปแล้วไปมึงเลย
ไปมึงเลย คูทางเข้า ไปมึงเลยแล้ว
มันก็ได้อยู่เดี๋ยวมือนี่นะ
มันอยู่ห่างมันเลยมันบ่ไปใส่
อ้าว
ยานบ้าน
มันบ่ไปใส่
ยานบ้านหนีปะ ยานบ้านหนีปะ
แม่ชอบบุญนะ
ตัวนึง
ไปม้วนเลยนี่นะ
ตัวอย่างนั้นหนูบังบอกหนูบอกว่าตัวเลขเจ็ด
แม่น กินบุกินน้ำนี่ กินน้ำว่าบุกินน้ำกิน
เอามาก่อนเอามาก่อนเอาตัวไม้เอาตัวไม้
ตัวใหม่เอาตัวใหม่ค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้นะ ว่าบุ
เอาตัวใหม่จ้ะ เอาตัวใหม่นะคะ เก้าค่ะเก้าเน่เก้าแห่เก้าวะ
ไม่เก้า
เก้าค่ะเก้าเน่
เก้าเห็นไหม
เก้าแล้วทอดหางอ้อมล้อมไปปะนะ เก้าสิเป็นยัง
มันมีแล้วมาแล้ว บ่เหลือตามที่บ้าน
กับหนึ่งแล้วนะ หนึ่ง ยางทักเลยละ
เอาเดี๋ยวนะ
มันตายนะบอกกันอัน
อ่าปากนาคมาแล้ว
อะไรคะ
เขาในปากดูเสีย
หนูเบิ่งตรงนี้
ดูก่อน
ว้ายางแต่หนูเห็นหนูก็ดึงออก
เดี๋ยวจะดูก่อน
ห้าสามเหรอ
นะ
ไปอย่าง
เสื้อแต่มาขายให้
ไปถึงเขาบอกว่า บอกบอกมันอะไรที่เป็น เก็บเขาว่า
ขาย
ไปเอิ้นขึ้นหนึ่งเที่ยดีใจนะเดียว
เออบอกว่าจะมาอย่างนี้
ห้า
สามเก้าสามสอง
ที่เด่นหนึ่งสอง
หนึ่งสองมันดี
ที่เด่นรุ่นนี้เอาเอาอย่าให้เนี่ยเพราะว่ากู
ห้าสามเก้า
เนี่ยเนี่ยกูเนี่ยเอา เอาบอลเนี่ย อย่าบอ
เอารถอะไรมานั่นน่ะเขาบอกหนู
เตเด้อ
เขาบอกกับหนู
เอาไว้ให้เขาว่าเขาจ่องนี่นะ
หยัง
เอาเอาบอ
แม่ เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า
ดูกันเลยเจ็ดเก้า
อืม ยังไม่มีสักตัวหรอก หนูมีแต่หกเจ็ด หนูมีแต่หกเจ็ด กับหนึ่งสอง เลขปากนาคหนึ่งสองค่ะพี่เจ้ เลขปากนาคหนึ่งสองกับสามเก้า ทักให้โชคพี่เจ้หน่อย เอาค่ะ ขอทักโชคให้เจ้เอา จับดูไม่เป็นไรชุดเล็กสี่ใบเจ้เล่นได้เลขปากนาคจริงๆหนูไม่โกหกเดี๋ยวหนูกดให้ดู สามเก้ากับหนึ่งสองเนี่ยเอาจับไว้ค่ะเดี๋ยวหนูกดให้ดู เลขปากนาค วันนี้ค่ะ เขาจะรวมยอดของ
อ่านี่เรือ
เออนะเขาจะรวมยอดของทุกทุกวัน วันก่อนวันหวยออกวันหนึ่ง
มันแล้วมันจะออก
งวดที่แล้วก็ออกศูนย์สอง
ศูนย์สองสี่มันออกสี่มันศูนย์สี่มันออกสี่สองใช่ไหม
จ้ะงวดที่แล้วก็ออก แมนปักนางมาแล้ว
ปากหน้าห้าหนึ่งสองเงินบริจาคห้าสามเก้า
ค่ะนี่แหละ เออนั่นแหละสามเก้ากับหนึ่งสองให้พี่เจ้ไปเลยค่ะให้โชคให้รางวัลไปเลย นั่นไงตรงกับเลขทูป อาจารย์ปูอีก หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองเลขทูปอาจารย์ปู ประเสริฐแม่อาจารย์
เลขอะไรคะพ่อจ้ำเห็นเลขยังพ่อจ้ำ
แล้วก็เป็นเลขปากนาคอาจารย์ก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนอยู่นี่
เจ็ดยัง เจ็ดหกบ่
ค่ะ
เจ็ดแปด
จ้ะ
เลขเจ็ดชัดมากเลย
ทักให้พี่เจ้ไปเลยให้ไปร่ำไปรวยเลยค่ะ สามเก้ากับหนึ่งสองจ้ะ ตรงกับเลขที่เขามาหามหาห้าเก้าสามพอดี ค่ะ ทำให้พี่เจ้รวยอยู่แล้วให้พี่เจ้รวยอีกรวยอยู่แล้วให้พี่เจ้รวยเพิ่มรวยเฮงปังต่อหน้าปู่ย่าให้โชคใหญ่รางวัลใหญ่ค่ะ วันหน้าได้มาบวงสรวงเหมือนเพื่อนจัดบวงสรวงใหญ่แบบนี้ค่ะ บวงสรวงใหญ่เฮงรวยปังเลย
มีเลข
ค่ะ <laughs> ลองดูพี่เจ้สักชุดสองชุดนี่แหละ ไม่เด็ดหนูไม่แนะนำให้เพราะมันเข้าทุกงวดนะคะ เข้าทุกงวดงวดที่แล้วก็มาสองสี่ศูนย์สองสี่อะไรนี่แหละ จ้ะเอาหนึ่งงวดที่แล้วก็มาอย่างที่ปู่บอกศูนย์สองสี่มันก็ออกสี่สอง บนอ่ะค่ะหกสี่สองอะค่ะค่ะ ได้ลองดูค่ะ ให้พี่เจ้รวยอยู่แล้วรวยอีกรวยอยู่แล้วให้รวยเพิ่มไปเลยค่ะ
ลองดูกันเลขอะไรตรงกลาง เออ
มันไม่ต้องคิดเยอะ
ศูนย์ไหม เอาอะไร
เลือกเอาค่ะเอาทั้งสองก็ได้หรือจะเอาชุดหนึ่งก็ได้
อะไรอ่ะ
เอาชุดหนึ่งก็ได้
สองชุดจ่ายราคาหนึ่งชุดไหม
อันนี้เจ็ดร้อยอันนี้แปดร้อยค่ะสองชุดนี้พันห้า ปกติจะเก้าร้อยแต่หนูลดให้พี่เจ้จ้ะให้แปดร้อยอันนี้ก็เจ็ดร้อยให้พี่เจ้รวยเฮงปังต่อหน้าองค์ปู่องค์ย่า ให้พี่เจ้ได้มาจัดบวงสรวงใหญ่เหมือนเพื่อนที่ได้สามสิบล้านเฮงรวยปังค่ะ พี่เจ้ไม่เอาไปเลยหนูลดให้พันสี่เอา สองชุดเนี่ยพันสี่ค่ะเอา หนูไม่เอาอะไรจริงๆ
มีทูบใหม่ขึ้นเม็ดละอ่ะมาไปเดี๋ยวตรงนี้ก็มา
เอาเลยค่ะรวยรวยรวย
ตอนนี้ กี่โมงแล้วไม่รู้
รวย
ห้าโมงครึ่ง
สักลูกไหม
ยัง ตัดสินใจอยู่
เออ
ไม่ดี
มาชุกกับซื้อโมงได้
เนี่ยซันเลือกมาแล้ว แปดสามเก้า
เอาเลยค่ะ
ซันเลือกมาแล้ว ไอ้ซันเลือกแล้วสองหนึ่งสอง
อันนี้
อืม
มาตั้งใจเอาเถอะค่ะ
มาตั้งใจมาจากใต้
ใช่ นั่นแหละจะได้มาเที่ยวหากันบ่อยๆค่ะ
ถ้าถ้าถูกจริงต้องมาเลย
จ้า จ้านั่นแหละจะได้มาหากันบ่อยๆอีกค่ะ มาตั้งใจเลยเฮียเฮงปังเลยค่ะ
กูลังซื้อเล็กแล้วนะ ฮะ ตะกี้เดินบนไม้มาอีกรอบเราก็เลยซื้อซื้อไหม เล็กแล้ว ลองไปหาเลขนั่นเลขอ่ะ
ตอนนี้นะ
ลองไปหาเลข
ตามนี้เลย
อันนี้เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้หก
เจ็ดเจ็ดร้อยอันนี้ลดให้สองชุดนี้พันสี่
หกร้อยอ่ะ โอเคค่ะใส่ถูกหนึ่งนะ
เอาชุดนี้ไปด้วยลดให้เป็นพันสี่
หกร้อย
เจ็ดร้อยไม่ราคาหนูไม่ได้อะไรเลย
ที่นั่น
เอาลูกแม่ออกก่อนดึงออกเลยค่ะ
ฮัลโหล
ดึงออกเลยจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะพี่นัน ได้ค่ะ
เลขมันเยอะเกินเราไม่รู้จะเอาเลขอะไร
ยังค่ะกับพี่นี่ค่ะ
เอาแล้วแต่ดวงแล้วกันแล้วแต่ดวง เมื่อกี้มัน
มากันมากันสองคนกับพี่สาวค่ะสามคนมารับที่กรุงเทพคนหนึ่งกัน
เอาตัวไหนค่ะลูกไก่ ตัวไหนเลย
แล้วเอาคืนงวดเนี้ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
สี่ใบเท่าไหร่นั่นน่ะ
เจ๊รวยเฮงปังเด้อ ฮะ
พอพอดีว่าเด็กมันปิดเทอมดูกันเลยว่าจะขึ้นมาหาเด็กซึ่งโต
ไม่เอาไปหมดเลยเพิ่มอีกสี่ร้อย เอา ให้ในให้ในแม่ไปในนี่เพิ่มอีกสี่ร้อยเองต่อหน้านานบวงสรวงไม่ได้โชคใหญ่เฮงใหญ่
เด็กปากแข็งกันเลย
เพิ่มอีกสี่ร้อยเองในแม่
อะไรอ่ะเลขอะไรอ่ะ
เลขสามเก้าเลขปากหน้า
ฮะเออที่พัทลุงกันพอดี
สามเก้ากับหนึ่งสองเลขปากนาคออกวันนี้ค่ะ
เออน้องเด็กมา
เพิ่มอีกสี่ร้อยค่ะ จะได้เป็นพันสองพอดีค่ะว่าพันสี่พอดี จ้ะเลขปากนาค
มันคืออะไรอะเลขปากหน้าไม่เข้าใจ
เลขปากนาคเดี๋ยวขออนุญาตนะขอโทษนะแป๊บนึง
ไหนแซนดูที่เลขเลขอะไรที่แซนถือมา สองหนึ่งสอง
อันนี้อันนี้ของ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูพี่เจ้ ถ้าวันรองวันรองวันรองอย่างนี้เขาจะรวมยอดออกมาจะเป็นหวยเลขปากนาคคือมันจะเข้าเข้ามันจะออกเข้าออกมางวดที่แล้วนี่มันจะมาศูนย์สองสี่ ก็ออกสี่สองค่ะงวดนี้ได้มานี้ค่ะหนึ่งสองกับสามเก้า
ยอดเงินปากหน้า
จากยอดเงินปากนาคที่เขาสรุปเงินที่มาบริจาคทางข้างในอะค่ะ
อ๋อ ด้านในนู้นเหรอ
จ้า ข้างในค่ะแล้วก็จะมารวมยอดคือวันนี้วันรองวันก่อนหวยออก
แต่เราโอ๊ยทำไมมาลุมกันเยอะจังเลยวะ
เอาไปหนึ่งสองแล้วค่ะพี่เจ๊
โอ๊ยตาลาย อันนั้นจ่ายไปแล้วใช่ไหมอ่ะ
จ่าจ่ายไปแล้วอันนี้เก้าร้อย
จ่ายแล้ว
แต่ถ้ารวมกันนะจะพันสี่ไงแล้วหนูลดให้พี่เจ็ดแปดร้อยไปแปดร้อยบาทถ้วนจ้ะ จ้ะพี่เขาจ่ายแล้วอันนั้นนะจ้ะ
เอาเอาถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเดี๋ยวรอ
ไหนแม่จ่ายแล้ว
อันนั้นทอนไปแล้วใช่ไหม
ทอนไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอรอ ของพี่พี่ซื้อไว้แล้ว
โอ้ยจะกี่เดือนเลยเนาะ
มองเลยฮะ
ทำไมต้องลุมจัง
อธิบายก็ไม่เข้าใจเลยงา
เหลือแต่นั่นไง
มันดูไงมันดูมันดูไม่ออกว่าเลขอะไรสองอันนี้
กลมกลมกลมๆเหมือนกันนะ
กลมๆน่าจะศูนย์นะ ฮะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
มีเก้า เหนือมีเก้า มันมีหัวแล้วมัน
มันมีหางไง นี่ไงมีหางจะดูเป็นเก้าก็ได้ดูเป็นหกก็ได้
เป็นเก้าก็ได้หกก็ได้
หกก็ได้เก้าก็ได้ แต่ตัวนี้
อันนี้เป็นเก้า ตัวทำก่อนตัวนี้ทำก่อน
นั้นทำก่อน เก้าก็ได้เจ็ดก็ได้
ทำก่อน ทำตัวแรก
โอ้ยละน้อง
ทำก่อน ตัวนี้ทำก่อน มันยอมเลยนะอาจารย์
ครับนิ่งดีเนาะพ่อจำ
อืม
ครับ นิ่งดีครับ เห็นเป็นตัวใดพี่น้อง
ตัวไอ้นั่นบ่ตัวที่ นั่นบ่บ่ ได้ไปนะได้ ตรงก่อนหน้าไปพี่น้องจะทำอะไร
ผมขอมึงเลยครับ เงินปากนาคอันนี้ผมทำคลิปครับผมไม่ได้ไลฟ์สดดอก เงินเงินปากนาค จากพ่อจำครับผมพ่อจำทายไว้เยอะครับผม ขอพ่อจำให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองเด้อเงินปากนาคคำชะโนดครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย ครับผมมืออื่นกันพากันรวยแล้ว ก็ได้มีแนวทางตัวเลขได้ไปซื้อไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่เนาะ ครับผม เงินปากนาคครับผมได้ความอนุเคราะห์จาก พ่อจำชวการครับพี่น้องเงินปากนาคครับ
ที่แล้วมันสองสี่มันออกสองมันออกสี่สอง
ครับ ยอดเงินปากนาคครับผม หนึ่งสี่หกห้าหนึ่งสองครับ หนึ่งสี่หกห้าหนึ่งสองนะพี่น้องเด้อยอดเงินปากนาคครับผม
ที่แล้วมันออกตัวบน
ครับ
ออก มันเรามันมันออกมันยกท้ายมันศูนย์สองสี่มันออกสี่สอง
ครับ ตัวข้างล่างนี่มันวะพ่อจำ
ตัวบนตัวบน
อ๋อตัวบนวะตัวบนนี่ขึ้นหนึ่งศูนย์ห้าห้าสามเก้าครับพี่น้อง
อืม
ครับ
มันก็สลับกันออกมันสลับกันออก
ครับ หนึ่งศูนย์ห้าห้าสามเก้าเนาะพี่น้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดผมเว้าสู่ฟังเนาะตัวบนนี่ขึ้นหนึ่งศูนย์ห้าห้าสามเก้า แล้วก็ตัวล่างนี่คือหนึ่งสี่หกห้าหนึ่งสองนี่คือเงินปากนาคครับพี่น้องครับขอบคุณพ่อจำครับ แล้วก็เลขน้ำตาเทียนตามที่พี่น้องเห็นครับผมเจ็ดเก้า ครับเจ็ดหนึ่งเก้าครับผมบางท่านอาจจะเห็นเป็นแปดก็ได้ครับผมครับประมาณนี้เนาะพี่น้อง ครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับทุกท่านเฮงๆมันๆ